มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนะครับถึงความต้องการให้อิหร่านนั้นกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์นะครับโดยทรัมป์ระบุว่ากองเรือขนาดมหึมากำลังมุ่งหน้าไปยังอิหร่านที่ยิ่งใหญ่กว่ากองเรือที่ส่งไปยังเวเนซุเอลาซึ่งเช่นเดียวกับเวเนซุเอลามันพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วและความรุนแรงทางด้านอับบาสอารักชีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านนั้นก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าการดำเนินการทางการทูตภายใต้เงื่อนไขของการข่มขู่ทางทหารไม่สามารถได้ผลหากสหรัฐต้องการให้การเจรจาเกิดขึ้นจริงจำเป็นต้องยุติการข่มขู่การตั้งเงื่อนไขที่เกินจริงและการหยิบยกประเด็นที่ไม่สมเหตุสมผลขึ้นมาอิหร่านขอยืนยันจุดยืนว่าจะไม่เข้าสู่การเจรจาในบรรยากาศที่ถูกกดดันด้วยกำลังทหารมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนะครับได้โพสต์ข้อความผ่าน Truth Social ระบุถึงความต้องการให้อิหร่านนั้นกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์นะครับโดยทรัมป์ระบุว่ากองเรือขนาดมหึมากำลังมุ่งหน้าไปยังอิหร่านมันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วด้วยพลังและความกระตือรือร้นและเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มันเป็นกองเรือใหญ่ที่นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินอับราฮัมลินคอล์น ที่ยิ่งใหญ่กว่ากองเรือที่ส่งไปยังเวเนซุเอลาซึ่งเช่นเดียวกับเวเนซุเอลามันพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วและความรุนแรงหากจำเป็นหวังว่าอิหร่านนั้นจะมาเจรจาอย่างรวดเร็วและเป็นธรรมโดยปราศจากอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งจะเป็นข้อตกลงที่ดีสำหรับทุกฝ่ายเวลาเหลือน้อยลงแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งอย่างที่ผมเคยบอกอิหร่านไปแล้วครั้งหนึ่งว่าจงเจรจาแต่พวกเขาไม่ทำและก็เกิดปฏิบัติการ Midnight Hammer ซึ่งเป็นการทำลายล้างอิหร่านครั้งใหญ่การโจมตีครั้งต่อไปจะเลวร้ายยิ่งกว่านี้มากอย่าให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อีกเลย ทางด้านอับบาสอารักชีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านนั้นก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าการดำเนินการทางการทูตภายใต้เงื่อนไขของการข่มขู่ทางทหารไม่สามารถได้ผลหากสหรัฐต้องการให้การเจรจาเกิดขึ้นจริงจำเป็นต้องยุติการข่มขู่การตั้งเงื่อนไขที่เกินจริงและการหยิบยกประเด็นที่ไม่สมเหตุสมผลขึ้นมาอิหร่านขอยืนยันจุดยืนว่าจะไม่เข้าสู่การเจรจาในบรรยากาศที่ถูกกดดันด้วยกำลังทหารทั้งนี้ทรัมป์ได้เปิดช่องไว้หลายครั้งนะครับถึงความเป็นไปได้ของการใช้กำลังทางทหารเพิ่มเติมหลังจากที่สหรัฐสนับสนุนการเข้าร่วมกับอิสราเอลในสงคราม สิบสอง วันเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมาและมุ่งเป้าทำลายโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธของอิหร่านรวมถึงก่อนหน้านี้ไม่นานทรัมป์ขู่ว่าจะโจมตีอิหร่านจากกรณีการปราบปรามการประท้วงการต่อต้านรัฐบาลอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสัญญาณของการดำเนินการทางทหารโดยทันทีดูจะลดลงเมื่อทั้งสองฝ่ายยืนยันว่าจะเปิดโอกาสให้การทูตนั้นได้ทำงาน ขณะเดียวกันนั้นอิหร่านก็ได้เคลื่อนไหวทางการทูตเบื้องต้นโดยติดต่อกับประเทศอาหรับหลายแห่งเพื่อขอแรงสนับสนุนและลดแรงกดดันในภูมิภาคท่ามกลางการปรากฏตัวของกองเรือโจมตีของสหรัฐในพื้นที่ของกองบัญชาการกลางสหรัฐยืนยันว่ากองเรือที่นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์นได้เดินทางเข้าสู่น่านน้ำตะวันออกกลางแล้วครับ
ขณะที่ฝั่งของซาอุดิอาระเบียนะคะแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะก็ยืนยันว่าจะไม่ให้สหรัฐอเมริกา ใช้พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นดินแดนน่านฟ้าหรือว่าน่านน้ำในการโจมตีอิหร่านนะคะจากการพูดคุยเนี่ยระหว่างผู้นำอิหร่านแล้วก็มกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานผู้นำของซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ย้ำแบบนี้นะคะว่ายังไงก็ตามเนี่ยจะไม่ยอมให้มีการใช้พื้นที่ทางอากาศหรือว่าดินแดนใดๆในการปฏิบัติการทางทหารต่ออิหร่านก็สอดคล้องกันกับทางการของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ได้มีการแถลงการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็มีความคิดเห็นเนี่ยจากหลายฝ่ายที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างคาริมซับจานคนนี้เป็นเจ้าตัวแทนจากมูลนิธิคาร์เนกี้เพื่อสันติภาพระหว่างประเทศเขามองแบบนี้ว่าตอนนี้ทั้งซาอุดิอาระเบียแล้วก็ ยู เอ อี ต่างตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีจากอิหร่านเพราะว่าการที่อิหร่านเนี่ยระบอบการปกครองอ่อนแอลงก็อาจจะเกิดภัยคุกคามนะคะขณะที่อดีตนายทหารระดับสูงของสหรัฐมองว่า ทั้งสองประเทศเนี่ยจะมีการขัดขวางแผนการในการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่สามารถยับยั้งได้ถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งใจจะใช้กำลังทางทหารจริงแต่ต้องยอมรับแบบนี้ว่าการจะใช้กำลังทางทหารหรือว่าบทบาทสำคัญสำคัญเนี่ยมันมีทั้งความซับซ้อนแล้วก็ต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนี่เป็นการให้สัมภาษณ์จากอดีตพลโทกองทัพอากาศเดวิดเดฟทูล่าเขามองว่ามุมมองทางทหารเนี่ยเอาจริงๆแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะประกาศอะไรก็ตามแต่การปฏิบัติการนั้นมันมีความซับซ้อนมีต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะสามารถที่จะยับยั้งได้ส่วนโจเซฟโวเทลคนนี้เป็นอดีตนายพลกองทัพบกก็มีการคาดการณ์นะคะว่าทั้งสองชาติที่ไม่ใช่ที่ไม่ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้พื้นที่อาจจะเป็นการบังคับให้สหรัฐต้องพึ่งพาการบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินหรือว่าทรัพยากรระยะไกลจากสหรัฐหรือว่าฐานทัพอย่างดิเอโกกราเซียในมหาสมุทรอินเดียเพิ่มมากขึ้นด้วยมีนักวิเคราะห์ในกลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซียเนี่ยกำลังกังวลแบบนี้ว่าการใช้กำลังทางทหารของสหรัฐอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายภายในอิหร่านและก็อาจจะส่งผลนะทั้งเรื่องของพื้นที่ด้านตะวันออกกลางและก็ยอมรับแบบนี้ว่าระบอบการปกครองในทางตะวันออกกลางเนี่ยหลายอย่างมันมีความมุ่งมั่นกันมากถ้าเขาจับไม้จับมือกันมากพออาจจะไม่สามารถใช้กำลังได้แบบนี้ค่ะ
ครับ ในขณะที่กลุ่มฮามาสนะครับประกาศพร้อมถ่ายโอนการบริหารฉนวนกาซาให้คณะเทคโนแครตปาเลสไตน์ภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงที่สหรัฐเป็นคนกลางย้ำนะครับต้องการหาความจริงใจจากอิสราเอลด้วยการเปิดด่านราฟาให้เข้าออกอย่างเสรีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ฮาเซมกัสเซมโฆษกของกลุ่มฮามาสได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าพร้อมถ่ายโอนอำนาจการปกครองฉนวนกาซาให้แก่คณะกรรมการเทคโนแครตปาเลสไตน์แล้วโดยขั้นตอนต่างๆได้เตรียมพร้อมไว้อย่างเรียบร้อยทั้งเอกสารแฟ้มงานและคณะทำงานจะกำกับดูแลกระบวนการส่งมอบอำนาจเพื่อให้มั่นใจว่ารัฐบาลในฉนวนกาซาจะได้รับการถ่ายโอนอำนาจจากสมบูรณ์ในทุกภาคส่วนไปยังคณะกรรมการนี้เราจะทำงานเพื่อให้แน่ใจว่าคณะกรรมการจะประสบความสำเร็จในอนาคตด้วย สำหรับคณะกรรมการดังกล่าวมีชื่อของคณะกรรมการแห่งชาติเพื่อการบริหารกาซามีสมาชิก สิบห้า คนจัดตั้งขึ้นภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงที่สนับสนุนซึ่งมีสหรัฐนั้นเนี่ยครับเป็นแกนกลางมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมปีที่แล้วโดยมีหน้าที่ดูแลการบริหารกิจการประจำวันของกาซาหลังสงครามและจะทำงานภายใต้การกำกับของคณะกรรมการสันติภาพซึ่งมีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนั้นเป็นประธานทั้งนี้อาลีชาอาสอดีตรองรัฐมนตรีขององค์การปกครองปาเลสไตน์เป็นประธานคณะและมีกำหนดว่าจะเข้าสู่ฉนวนกาซาหลังจากด่านราฟาซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายแดนกับอียิปต์เปิดใช้งานอีกครั้งทางด้านกัสเซมบอกว่าตอนนี้ฝ่ายยึดครองกำลังพูดถึงเงื่อนไขและการเตรียมการซึ่งขัดกับข้อตกลงจุดผ่านแดนต้องเปิดทั้งสองทิศทางอย่างสมบูรณ์โดยมีเสรีภาพในการเข้าออกฉนวนกาซาอย่างแท้จริงและโดยปราศจากอุปสรรคใดๆจากอิสราเอลการประกาศของคณะกรรมการแห่งชาติเกี่ยวกับการเปิดจุดผ่านแดนนั้นถือเป็นเรื่องสำคัญ
التسليم هناك بروتوكولات جهزت، ملفات
และที่ สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ
قد سلمت، هناك لجان ستشرف على التسليم بحيث نضمن
คณะกรรมการนี้ ต้องตรวจสอบกระบวนการที่ประชาชนเข้าออกอย่างเสรี
أمام عملية تسليم كاملة للعقود في قطاع غزة
และเป็นไปตามข้อตกลงไม่ใช่ตามเงื่อนไข
لكل من يدخل هذه اللجنة، عدا على
ของอิสราเอล ในส่วนของด่านราฟานั้นถือเป็นประตูสู่โลกภายนอกเพียงแห่งเดียวของกาซาที่ไม่เชื่อมต่อกับ
على إنجاح عمل اللجنة فيما تحديدها اشتراطات وعن تجهيزات، وهو أيضا مخالف
อิสราเอล และเป็นเส้นทางหลักสำหรับการเดินทางของ
للاتفاق. يجب أن يتم المعبر في كلا الاتجاهين
ประชาชนและการขนส่งสินค้าด่านนี้ถูกปิดตั้งแต่
بشكل كامل،
เดือนพฤษภาคมปี
حرية الخروج والدخول
สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด
إلى قطاع غزة بشكل
หลังจากที่กองกำลังอิสราเอลเข้าควบคุมพื้นที่
حقيقي، أي إعاقات إسرائيلية.
ยกเว้นการเปิดใช้งานอย่างจำกัดในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้อิสราเอลได้ระบุว่าจะอนุญาตให้เปิดด่านราฟาในลักษณะจำกัดโดยให้เฉพาะคนเดินเท้าเท่านั้นและจะเกิดขึ้นได้หลังจากที่สามารถกู้ร่างตัวประกันรายสุดท้ายนั่นก็คือรานวีลีได้สำเร็จซึ่งกองกำลังอิสราเอลได้นำร่างของเขากลับมาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาครับ
อีกหนึ่งความขัดแย้งนะคะระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวกลางเนาะในการพูดคุยการเจรจา
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ